โอ้ยโอ้โอ้กูอยู่หลังมึง
คือมันอยู่ข้างหน้าเราอ่ะ
กูขอดู pattern การเดินของมันก่อนได้ไหมอ่ะ
เฮ้ย
มันไล่เราปะ
ความเป็นความเป็นไปได้ทางทฤษฎีกดลิฟต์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 
กดไม่ได้กดไม่ได้กดไม่ได้กดได้เอ้ากดได้ไงเอ้าไอ้คนนี้
เอาเหี้ยแล้วกู
เอ้า เอ้าเลยบูม
กูกดอุ้ย
ชั้นล่างไง โอ้
บูม
ไหนเลยไอ้เหี้ยเฮ้ยนี่ไง
เอ้า
เฮ้ยไอจุดแดงๆ
ออกซิเจน
นี่ไงเทียน
นี่คือออกซิเจนเหรอ
เจน ออกซิเจน
อ๋อกดค้างกดค้างกดค้าง
ไอ้เหี้ย
ปุ๊บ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 
เหี้ยละ
อะไรพวกมึงเจออะไรกันนะ
ปุ๊บปุ๊บตึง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 
บูมมึงอยาก
เฮ้ย
มึงอยากรู้มึงลงมา
สัญชาตญาณ
คอมมันเล่นระบบน็อกว่ะมึงต้องชุบ
ใช่เหรอ
เออกูน็อก
เฮีย
โอ้ย โอ้ยเหี้ยผีผีผี
ขอมึงดูหลังให้กูหน่อยกูขอจุดไฟก่อน
ชุบกุ้งชุบทีมีใบ
กูชุบไง
ค้าง
มึงดูเดี๋ยวกูชุบเอง
รอดูอยู่ดูอยู่ดูอยู่
มึงดูเดี๋ยวกูชุบเอง
ดูอยู่ดูอยู่นานไหมเนี่ยอ๋อมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว ฟุบฟุบฟุบ
ไป
ได้ผลไหม
คนตาย
เชี่ยระบบชุบเจ็ดมาก
ไอ้ขี้บูมลงมาด่วนเลย
คอม คอมชุบกูก่อน
ไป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 มันไปแล้ว
กดลิฟต์ไงอะ
กดกด
อีอี
กดไม่ได้กดไม่ได้
มึงเข้าไปใกล้
จุบนะจุบ
อ๋อลิฟต์ตรงนี้ โอเคกูกำลังลงไป
ๆอีระบบชุบไอ้สัตว์ คอมเลยเลย
ดูอยู่ดูอยู่ ดูอยู่ดูอยู่ดูอยู่ดูก่อนดูก่อนดูก่อน
เมื่อกี้มันมาตรงไหนวะทำไมกูมองไม่เห็นไอ้เหี้ย
ฮัลโหลเพื่อนอยู่ไหนกันนะ
คอมดูไว้นะเดี๋ยวกูชุบเอง
เฮ้ยอย่าบอกนะที่เหลืออยู่ฝั่งนึงอ่ะ
มันคือ ใช่ใช่ใช่ตัวที่มึงเจอคือ เหี้ยหมดแรง
โอ้แม่มึง
โดนเหรอ
โดน เอออย่าบอกนะว่าออมเรา
เอ้า
เฮ้ยออมกูช่วยมึงได้กูกำลังชุบมึง
กูก็กำลังชุบมึงรอก่อนนะ
เอ้าชุบไม่ได้
เคลียร์ขึ้นไม่ได้พาคิน
ไอ้เหี้ย
ตะกินความหวังของทีม
ความหวัง
กูชุบกันเองไม่ได้แต่มันขึ้นให้กดอยู่นะ
ไอ้เหี้ยปักปัก
แล้วมันคือ
เฮ้ยโอเคขึ้นมา
คอมไปดูคอมไปดู
เติมออกซิเจนก่อน เดี๋ยวตุย
กู
อ๋อ
กูไล่จุดไฟก่อนนะ
เจอเทียนแล้ว
ไล่จุดไฟก่อน
มึงมึงเกิดกันแล้วใช่ไหม
เกิดแล้วเกิดแล้วเกิดแล้ว
เกิดกันแล้ว
จุดอยู่
โอเคแต่ว่า
อ่าบุเอาคอมจุดไป
กู เดี๋ยวกูจุดเข้า
เจอไฟแล้วจุดไปสองอันเลยเฮ้ยกูเจอสุดท้ายละ
กูจะจุดข้างบนแล้วกัน
เจอสุดท้ายแล้วเจอสุดท้ายละ
อีกอันหนึ่งอ่ะ
อยู่ตรงผี อยู่ตรงผี
โอเคไอ้เหี้ยมันมีเทียนข้างบนอันหนึ่ง
เออคอม
กูเห็นแล้ว
ช่วยกูด้วย
กูเห็นแล้ว กูรอเขาลิฟต์
แต่ไม่เห็น
ใครสั่นหมามันลงไปวะ
เอ้า ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยบูม
ไอ้เหี้ยใครขึ้นไปวะ
ไอ้เหี้ยบูมกูแตก
ไอ้คอมแล้ววิ่งมาทีเดียวกับกู
มึงรับผิดชอบ
อีกฝั่งกูลงอีกฝั่งไม่ใช่เหรอกูผิดอะไร
เอ้ากูรอด
เอ้าเยี่ยมชุบ
มาชุบกูเร็วเข้าไอ้เหี้ยออกซิเจนกูจะหมด
มึงรอแป๊บ
เยี่ยมประตูปิดต่อหน้าเลย
ออบรอดออบรอดไหมเนี่ย
เจอแล้วเจอแล้ว
รอดก็เหี้ยอะไรมึงรอดมาหากู
มันยังบ่นมึงอยู่เลย
กูเติมละ
โอ้
มันจะไม่เข้ามาใช่ไหม
เฮ้ยมันมาหากูมันมาหากูคอมไปไปชุบไปชุบเพื่อนไป
ออบ ออกซิเจนมันเหลือเยอะปะ
ฮะ
ออกซิเจนมันเหลือเยอะ
มันมาหากู
อีกนิดเดียวจะหมดละ
เออเอ้ยเออชุบ เออกูก็จะหมดแล้วไอ้เหี้ย คอมเร็วเข้าคอมอย่าเพิ่งจุดเพราะกูจะตายแล้ว
โอ้ ไอ้เหี้ย ตายกูตาย
อ๋อจ้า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 
ชุบยังคอม
ชุบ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 อยู่มึงไปจุดเทียนมึงไปจุดเทียนพะคินมึงไปจุดเทียน
จู
เอื้อเอื้อแอม เฉียด
ใครตายอยู่ตรงนั้นวะเนี่ย
โอเคบูมระวังนะบูมระวังนะเผื่อมันวิ่งไปหามึงบูม
ไม่กูกูตายกูตายอยู่กูกูนอนแล้วเนี่ย
อ้าวกูแตกมันเข้าห้องได้
ไอ้บูมเฮ้ยเฮ้ย
ชุบได้ไหม
อากินความหวังหมู่บ้าน
ไม่กูชุบบูมอยู่กูชุบบูมอยู่
อ้าว
โอเค
อ๋อโอเคโอเคโอเคกูตายในห้องไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยไปเป็นคู่คอมมึงไปกับกูดีกว่า
เอออยู่คนเดียวไม่ได้ไอ้เหี้ยกูอยู่ในห้องกูอยู่ในห้อง
มามามา มา
เฮ้ยเฮ้ยบูมเฮ้ยเราแม่งตะเกียกตะกายขึ้นมาติดเพดานด้วยด้วย
เฮ้ยมันมามันมาไอ้เหี้ย
ไหน
อ๋ออ๋อขึ้นตรงนี้ได้เหรอเมื่อกี้เสียง
เหี้ย
โอ้โหไกลแล้ว
เฮ้ยไอ้พาคินตรงจุดหัวกะโหลกตรงนู้นน่ะ
โอ้ย
มันเป็นศพกูเว้ยมึงลองเดินไปศพดิ
เติมไหมเติมไหม
โดนไล่กูโดนไล่กูโดนไล่
เติมอยู่เติมอยู่เติมอยู่
โอเคโอเคกู
ไปชุบไปชุบไปชุบ
จบไอออมแป๊บ
โอ้โห ทางหนีเดียวไว้มึงเข้าลิฟต์ไอ้เหี้ย
แสดงว่า
กลับ
ทางมันทางไอ้เหี้ยโอ้ยไอ้เหี้ยออมแม่งเป็นศพ
เฮ้ยพอเรากลัวต้องไปชั้นอื่นว่ะอ๋อไอ้คอมมาไป
เนี่ย กูกูชุบ
อ้าว
รอที่ลิฟต์อ่ะ
กูชุบมึงไม่ได้ออม
กูเป็นศพแสดงว่ามึงต้องจุดเทียนว่ะไปไปจุดเทียนเลย
ไปจุดเทียนไปจุดเทียน
จุดเทียนขึ้นลิฟต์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  มันมันมีตัวไล่เหมือนกัน ตรงเนี้ยเดี๋ยวกูไปจุดข้างบนก่อน
อ้าว เฮ้ยตรงนี้มันที่ไหนอ่ะ
เออกูก็อยากรู้เหมือนกัน
อีกอีกดอกหนึ่ง มันมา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 
เหี้ยหนีเข้าลิฟต์ก่อน
ปุ๊บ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 
อันแน่
แฮ่กูเติมออก
เฮ้ย ผีตัวนี้มันไม่เคยเห็น
โอ้ย เหี้ย
โอ้ยผีผีผี ผีแม่งยืนค้างละฮัลโหลผี
ผีอยู่ไหน
ผียืนค้างมึงก็ทำ quest ดิ
เฮ้ย ไม่ค้างแล้วไม่ค้างแล้วไม่ค้าง
ไม่ไม่มันค้างหน้ามันไปแล้วไปแล้วเลิกแล้วเลิก
กูกูจะไปทางนู้นอยู่ไอ้เหี้ย เฮ้ยจุก
ไปไหน
ออมเฮ้ยเราพยายามจุกไหม
เทียนเห็นเทียนข้างหน้าไหม
เราพยายามจุกไหม จุกให้มันมาเนี่ยอยู่แถวเนี้ยดีกว่าเยอะเลย
เฮ้ยมึงรออยู่ตรงนี้นะมึงรออยู่ตรงนี้ไม่ไม่
โอเคโอเค
มึงรออยู่ตรงนี้เดี๋ยวกูจะล่อมันให้มัน วิ่งไปวิ่งกลับมาให้ให้มันวิ่งกูจะล่อมันวิ่งไปหาลิฟต์แล้วทีนี้ระหว่างพอมันเรามันสวนมาแล้วมึงก็วิ่งออกไปเลย
เพราะเทียนเทียนอยู่นู่น ส่วนกระแสโอเค
กูว่ามันน่าจะตามพวกมึงไป
โอเคมา
มาแล้วมาแล้วมาแล้วผีมาแล้วผีมาแล้ว
มา
สวนกระแส
โอเคไปสวนกระแสไปจุดเทียนจุดเทียน
กูไปไกลกูไปไกลกูไปไกลๆเลยนะ
นี่มันมาหากูแล้วมันมาหากูแล้วมันมาหากู
โอเคกูกูจุดกูจุดอยู่อันนี้
เอ้ยมันติดใต้บันไดเดี๋ยวกูดูมันให้กูดูมันให้โอเคสวย
อ้าวครบละ
เฮ้ย
เอ้า
ใช่ escape ดิจิทัลแล้ว
เจ้าหนูตัวน้อย
เพิ่มไม่ก็ใช่ เทียนลากพวกแกไปที่นั่น
ฮะเฮียอะไรอีก
ที่ไหนครับ
กูว่าแล้วทำทำไมมันชูมือ กูกลับมาแล้ว
Hello โอ้
อ่า
โอ้ไอออมกลับมาจากเบยอน
โอ้ ท่อ
กลับ
ดูหลังไว้เลย
กลับมาจากความตาย
ดูหลังไว้เลย
ล้าง
รันเฮียอะไรล่ะ
ดีโอ้ชีกูไล่ไม่ได้หันหลังดิ
ล้างที่อะไรอ่ะ หันหลังเจอแต่พวกมึง
อยู่ข้างหลัง กูไม่รู้กูกูกูมุดอย่างเดียว
โอ้
มุดมุดมุดขวาลายซ้ายดีซ้ายแล้วกัน ขวาปิดกูซ้ายแล้วกัน มุดมุดมุด
มาแล้ว
มุดจับ
มาเลย
โอ้
มุดจับมุด
อ
มุดืจับมุด
ม ไกลมาก
มุด
ไอ้เหี้ย
มุดจับมุดจับมุด
การเร็วๆดิวะไอ้เหี้ย
เออ
มันคานเร็วสุดได้แค่นี้
ไปต่อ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 
กลัวกลัวแม่งใหม่
ไปต่อมีอีก
มืดจำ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 
เอ้าไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยว่ามึงเดินไอ้เหี้ย
ไป
คนข้างหน้าโดน
เหี้ยเดินเดินไปไงมึง
รีบเหรอออม เป็นไง
ดีไหม
เป็นไงออม
เดิน
บึดจำบึด
มืดจำมืดจำมืด
ไอ้เหี้ยกูโดน
ยังไม่จบอีกเหรอ
โอ้ที่ไหน
ตายน้ำ
กูเหนื่อยแล้วนะ
โอ้แมกกาพุน
กูเหนื่อยแล้วนะ
บุญชมบุญ
โอ้ยคุ้มจริงๆหายไปนาน เล่นละกู
เล่นซะกูเหนื่อยเลย
speedrun อย่างนั้นเหรอ
โอ้ตายห่าไอ้เหี้ย
เฮ้ย
กูคิดว่าไอ้ไอ้พวกดอกไม้เนี่ยซ่อนได้แต่ที่ไหนได้ไม่เคยซ่อนกูรอดเลยสัตว์
กูว่าใช่แน่
ทำมันหลอกดาวเฉยมันก็แค่ความสวยงาม
เอออาจจะใช่ไอ้
มึงเก็บ stamina ไว้ดีกว่าไหมมึงลองเดินสำมองแบบแบบไปอีอ่ะ
ๆเออ map ทำมาตั้งสวย
มึงจะ speedrun อย่างเดียวเลยยี่เท่ อุ้ยเฮียคนลุกข้างหลังมีลูกอุ้ยมีลูกกระตามองกูอยู่ข้างหลัง
เฮ้ย
มอง
เคย
หลายตัวด้วยเฮีย
โอ้มองข้างหลังเข้าทางนี้ป่ะ
เดี๋ยวกูเข้าเข้าไปเลยแล้วกัน
ใช่ใช่เข้าทางนี้
วาบยังไม่หมดอีกเหรอ
อ่า
คุ้มอ่า
นี่ไง แบด
นี่ไงตัวการไอ้เฮีย ไอ้แห้ง
ทำไมโดนจับอยู่เหรอ
ยมบาลนี่หว่า บอกตามตรงลูกน้องมึงน่ากลัวกว่ามึงเยอะ
จบ
จบ
อ้อ
chapter สอง
เชี่ยกูมาเหนื่อย
ขอถ้ากูเหนื่อยในจุดเทียน
เหนื่อยเลยเชี่ย
โอ้
โอ้
จุดเทียน
ย
โอ้
chapter สองว่ะไอ้เหี้ย
กูเหนื่อยจุดเทียนนี่แหละ หมุด
อันนี้ถ้าเกิดสมมติว่าตายกันหมดจะเป็นยังไงวะ
ไม่อยากรู้เลย
จบเกมไงจ้า
ก็น่าจะได้ไปจบกันใหม่อ่ะอาจจะเป็นเริ่มเริ่มใหม่หมดหรือหรือแบบออกหายไปเลย
เออหลุดเกมเหรอ
ไอ้เฮียถ้าเล่นโหมด Nightmare มันเป็นยังไงวะเนี่ย